สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งจะมาแนะนำรถเก๋ง Toyota Yaris เป็นทรง ห้า ประตูแล้วก็ สี่ ประตูนะคะ ว่าออปชันมันแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ทรงด้านท้ายต่างกันยังไงบ้าง ใช้กับการใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาลูกค้ามาชมนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Toyota Yaris ก็คือจะเป็นตัวหน้าเก่านะ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมค่ะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันเลย อ่ะเดี๋ยวพามาชมกันคันแรกของเราก็จะเป็นตัวของ Toyota Yaris ห้า ประตูก็คือตัวแฮชแบ็กของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของตัวมิดนะคะพี่ หนึ่งจุดสอง ตัวมิดนะ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ถ้าออกรถฟรีดาวน์งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใช้แค่แบงค์สิบมาหนึ่งแบงค์รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทได้เลยนะคะอ่ะกระจังหน้าด้านหน้าของเราก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะพี่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือใส่แม็กให้ลูกค้าใส่สเกิร์ตให้รอบคัน แล้วก็แว็กด้านด้านบนให้ก็คือสีดำนะ ก็คือเหมือนชุดแต่งของตัวของ Yaris Cross นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในนะคะพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของอ่ะชมด้านใน จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีน แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นมือมือหมุนอยู่นะคะพี่ยังไม่เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะสำหรับคันนี้อ่ะที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะพี่นี่ปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็โซนด้านหลังของเรา ตัวนี้นี่อ่ะเห็นกันไหมพี่ แล้วก็ส่วนด้านหลังด้านหลังของเราก็จะเป็นตัวของทรงห้าประตู ถ้าทรงห้าประตูก็คือเราเปิดด้านหลังขึ้นมาน่ะ มันก็จะเห็นเบาะของคนนั่งท้ายเลยนะคะพี่ก็เหมาะสำหรับที่ลูกค้าคนไหนที่จะขนที่จะใส่ของแบบชิ้นใหญ่ เพราะว่าถ้าเป็นทรงทรงห้าประตูน่ะก็จะพับเบาะได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็จะมีที่กันกลิ่นให้เรา แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบลูกค้าใช้รถไปตลาดอะไรเงี้ยพี่ มันอาจจะมีกลิ่นกับข้าวนิดนึงนะ มันก็จะมีที่กั้นกลิ่นให้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ มันมันจะไม่สู้กับตัวของทรงสี่ประตูของเรานั่นเองนะ มาต่อมาของเราก็จะเป็นตัวของ Toyota Yaris อันนี้ก็จะเป็นทรงสี่ประตูนะพี่ มันก็จะต่างกันกับทรงห้าประตูนิดหน่อยก็คือ รูปทรงของมันด้านท้ายแล้วก็ที่ใส่ของเรา นั่นเองนะ อ่ะ ถ้าเป็นทรงสี่ประตูก็คือที่ใส่ของก็คือจะแบ่งแบ่งโซนก็คือคนนั่ง อ่า คนนั่งข้างหลัง แล้วก็โซนที่เก็บของก็คือจะต่างกันเลยนะคะสำหรับตัวสี่ประตูก็ มันก็จะเป็นทรงเหมือนสปอร์ตนิดๆหรือว่าลูกค้าคนไหนที่แบบไม่ได้ขนของชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยพี่มันก็จะตอบโจทย์ลูกค้าหน่อยก็คือ เวลาที่เราไปตลาดอะไรเงี้ยหรือว่าเก็บแบ่งโซนของก็คือคนคนนั่งหรือของใช้ที่จะใส่ของเนี่ยมันก็จะต่างกันเลยประมาณเนี้ยค่ะ เวลาเราไปตลาดซื้อของที่มีกลิ่นมันก็จะไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Premium Sport นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปเลย เดี๋ยวพาดูด้านหน้านะคะพี่ อ่า ด้านหน้าของเราก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดสำหรับตัว Toyota Yaris คันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Premium เลย Premium Sport รถปี สองพันยี่สิบ พี่เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโล ราคาคันนี้เหลือราคาอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทนะ สี่แสน กว่าบาทแล้วคันนี้ได้ลูกค้าได้ตัวท็อปเลย แม็กอลอยโรงงานสวยๆเลยนะคะ ใส่สเกิร์ตสีดำตัดสีเทาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะว่าคันนี้สวยยังไงบ้าง อ่า นี่ ด้านในของเรานะคะ พี่เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะ ทั้งหน้าแล้วก็ด้านข้างทั้งหลังก็คือเป็นที่ปรับไฟฟ้าไม่ใช่มือหมุนนะคะ อ่า เปิดเข้ามาข้างในก็จะจะเป็นตัวของปุ่มสตาร์ทแล้ว แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยของ multifunction ตัวเกียร์ออโต้แล้วก็จอทัชสกรีนนะ คันนี้ก็ ถ้าเป็นมาจากโรงงานก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะ นี่ เบาะหนังสีดำแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวกล้องถอยให้ด้วยนะคะสำหรับในในตัวรถของคันนี้เลย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ขึ้นชื่อว่า Eco Car ของแบรนด์หลักนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้เลย แล้วก็จะแบ่งโซนที่ใส่ของ มันจะต่างกันกับตัวห้าประตูประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะถ้าลูกค้าสงสัยว่าแบบประหยัดน้ำมันเหมือนกันไหม ถ้าเป็นรุ่นของ Toyota Yaris ก็คือประหยัดน้ำมันเหมือนกันกับพี่ เพราะว่าเครื่องเครื่องเท่ากันนะ แต่ว่ารูปทรงต่างกันแค่นั้นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง Premium Sport นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ตัวมิดนะคะพี่ ถ้าถามว่าประหยัดน้ำมันเหมือนกันไหม ประหยัดน้ำมันเหมือนกันเลย อ่า ถ้าสนใจสองคันนี้ก็ทักมาสอบถามได้เลยที่แอดเลขเก้าสามตัว G ตัวหนึ่งหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เดี๋ยวพาไปชมรูปอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสวยยังไงบ้างไปชมกันเลย